ขณะนี้เวลาตี 4มารอแขกค่ะ
วันนี้ชุดไม่แตกนะครับ
อ๋อเพราะไม่มีซิปค่ะ เศรษฐีเมืองจันทร์สร้อยพร้อม คุณแม่ของปลอมหนูอันใหญ่กว่านี้อีกค่ะ สวยมากด้าน
โอ้โห
มีใบ cer แล้วนะจ๊ะว่าไม่ได้
ไอ้ยา
กายถ้ามึงเอาไปแล้วอะไม่ต้องใส่ให้แม่นะเอาใส่กระเป๋า แล้วพกใบ cer ไปด้วยอย่าลืม
โอเค
เราจะได้ราคาดีกว่า
หนูพกเครื่องปริ้นมาแม่
โอเค ดีมากนะคะน้ำร้อย
เออ
ดังนั้น เจ๊หมวย
ชื่อหมวย
แต่ หมวยเจ๊หมวยนะคะ
อ่า
ไม่ใช่เจ๊มวยนะคะ เจ๊หมวย
ใช่
นะคะ แล้วผัวเรียกอะไรอะคะ
อ่า
แม่มัน แม่มัน
แม่มันหลายคนเนี่ยเดินมาบอกอุ้ยสวยจังเลยเนี่ยแต่งสวยไม่ให้เครดิตช่างเลยบอกอ๋อพอดีว่าทุนเข้ามาเยอะก็สวยอยู่แล้ว กรุณาให้เครดิตหนูด้วยค่ะ
อ้าวแล้วคนอื่นชมว่าสวยไม่เห็นเธอให้เครดิตหมอบ้างเลย
ขอบคุณค่ะที่แจ้งให้ทราบ
ครับ
ติดสติกเกอร์ตาสองชั้นใครบอกว่า MadamPam คะยังมีขายไหมยังมีขายนะคะ ขายไม่ได้เลย <laughs> 1แพ็ค300 บาทนะคะ เราจะติดให้คุณแม่นิดนึงลืมตาค่ะ
อืม
เหมือนเดิม
โลกสดใสขึ้นอีก
เหมือนเดิมเลยค่ะ
เหมือนเดิม เหมือนเริ่มเลยอย่างนี้ไม่ได้อ่ะเราต้องเบิ้ลสองค่ะ สบายตาไหมคะ
รู้สึกไม่เหมือนเดิม
รู้สึกเหมือนกับฉันอายุ14อีกครั้งหรือมีผัวครั้งแรกคะ
อืม
<laughs>
คุณแม่บอกว่าขอตอบในชั้นศาลค่ะ
ขอบคุณค่ะอ่ะ
ข้างซ้ายเธอติดไปแล้วเมื่อกี้
กูติดสองชั้น ตาคุณแม่เป็นบล็อกสองชั้นขึ้นมาเลย ไม่สวยติดทำไมล่ะเสียเวลา ไปค่ะ1แพ็ค300 บาทนะคะ จะซื้อก็ซื้อค่ะ เหลือเต็มบ้านเลยค่ะ
ขออนุญาตนะครับคุณแม่ขอเอาหมอนออกหน่อยนะครับนั่งต่อหน้าผู้ใหญ่ทำไมไม่หุบขา
คุณแม่อยากได้กินสาบค่ะ จะได้จำไม่ลืมว่าแต่งหน้ากับ MadamPam หมอนใบเล็กไปเอาใบใหญ่มาปิดดีกว่า
หมอจะหายเข้าไปแล้วค่ะ
ตอนนี้หัวเข่าแม่หายเข้าไปในกระโปรง เดี๋ยวเรานะคะ ลงรองพื้นให้คุณแม่หลังจากทา skincare เพราะผู้ใหญ่เนี่ยควรจะทา skincare ให้เยอะหน่อย รองพื้นก็ไม่ต้องไปขี้เหนียว บางคนบอกว่าผู้ใหญ่เนี่ยควรทารองพื้นให้น้อยจะมาเป็น MadamPam เหมือนกันไม่ได้เพราะเราไม่เคยหวงของ อาบน้ำคุณแม่ท่อต้องตันเท่านั้นอีพวกที่บอกว่าทาบางๆอ่ะ มันขี้เหนียวกับคุณแม่ ใช่ไหมคะ ไม่ตอบหนูเลย
เดี๋ยวคนอื่นเขาเกลียดเรา
อ๋อไม่เป็นไรค่ะหนูพูดความจริงค่ะ คุณแม่เนี่ยเป็นคุณแม่เจ้าบ่าว เพราะคุณแม่เจ้าสาวเนี่ยไม่จ้างเรา <laughs> คุณแม่คะวันนี้คุณแม่อยากผิวใส bright skin หรือว่าอยากจะแบบว่างามสง่าดุจพญาหงส์คะ
เอายังไงก็ได้
ถ้างั้นเป็นเรือเป็ดนะคะอ๋อเรือหงส์นะคะ
แต่ถ้าแต่งไม่สวยเนี่ยเดอะดีมิทเนี่ยเขาจะว่าได้นะ
เออ
แม่ไปดูเดมิสด้วยเหรอคะ
ไปมา 4-5 ปีแล้ว
หมอโจ้คะถ้าไม่จ้างหนูเท่ากับพลาดนะคะหมอโจ้จำไว้อีจ๊าบเลเซอร์ขนหน้าแข้งให้กูแค่ครั้งเดียวแล้วหลังจากนั้นมันก็ปล่อยให้งอกยาวเลย
เออ
เคลมเคลมเคลมเพิ่งทำได้ปีเดียวแต่พอแต่ปุ๊บแม่บอกไปมาก่อนแล้วค่ะ <laughs> ค่ะหมอโจ้คะได้ยินไหมคะหมอโจ้หมอลินน้องหลวมทักแล้วนะคะ <laughs> แต่งหน้าเนี่ยคือผลพลอยได้เล่นตลกคืองานหลักลูกค้าเราไม่เคยหลับเพราะว่าพอทำท่าจะหลับอีแพมก็ปลุกให้ตื่น
อืม
โดยการเอาแปรงเคาะหัว
ไม่ใช่ต้องชวนลูกค้าคุยเธอสาย entertain จะให้ลูกค้ามานั่งหลับน้ำลายยืดไม่ได้งานการก็เสียหน้าด่างมีอยู่เจ้าหนึ่งชื่อเจลีแต่งหน้าเสร็จไปล้างหน้าเกี้ยงวิบให้กูแต่งใหม่หลับน้ำลายยืด
อืม
<laughs> นะคะ
แต่นี่จะชั่วโมงหนึ่งแล้วนะเนี่ยเพิ่งถึงแค่ลงแป้งเอง
คุณแม่คะหนักใจไหมคะ อย่า ค่ะคุณแม่ค่ะมันจะโอเคใช่ไหมน้องแพมลูกเห็นแม่สวยกว่าแล้วอิจฉาบอกโห เนี่ยเห็นปะไม่จ้างเองนี่ติดขนตาค่ะ
วันนี้ต้องสวยนะ
วันนี้ต้องสวยค่ะ
ตา กล้องสุภวัฒน์ใช่ไหม
แค่ติดขนตาชั้นแรกก็สะดุ้งที่มาเนี่ยอิจฉากันทั้งนั้นแหละ <laughs> มันจะเวอร์ไปไหม
ใช่
แล้วดูตาเดิมข้างนี้ แล้วดูข้างนี้
สวย
แล้วดูหน้าฉันด้วยใครแต่งให้แม่ลูกเนี่ยมรดกต้องเป็นของฉันยกหมอนมาเนี่ยดูนะคะ ความกว้างมากยิ่งขึ้น คราวนี้มาพร้อมถ่ายรูปแล้วล่ะคะคุณแม่
ยังไม่ได้แต่งหน้า
จ้างหนูได้นะคะหนูเสร็จแล้วค่ะ <laughs> เราเป็นคนที่ใส่ใจลูกค้าไม่อยากจะให้ลูกค้ามาต้องมานั่งหาเครื่องประดับเครื่องอะไรเราก็เตรียมไว้ให้ลูกค้าพร้อมนะคะเพราะเราใส่ใจลูกค้าเพราะที่ลูกค้าเตรียมมาไม่เคยสวยเลยบางทียืมก็ไม่คืนอันนี้คือให้ไปเลยนะคะแล้ว
ใส่ใจหรือจะเก็บเงินเพิ่มจ๊ะ
อ๋อไม่เก็บเงินเพิ่มค่ะกูคิดรวมไว้แล้ว <laughs> เจ้าสาวจะเกลียดก็เรื่องของเขานะคะเป็นแม่ผัวมึงไม่มีสิทธิ์เกลียดค่ะเพราะมึงเอาลูกชายเข้าไปแล้วห้ามว่าแม่ผัวค่ะไม่ดีค่ะการว่าแม่ผัวไม่ดีมากเลย
เธอไม่เคยว่าแม่ผัว
เคย คนอื่นเสร็จหมดแล้วอีกายยังไม่เสร็จทำผมอะไรนักหนาคิดว่าจะได้ติ๊บหรือไง
เร็วๆอ๋อฉันหมายถึงกายเร็วๆกาย
โอเคค่ะ
แม่คะหนูขออนุญาต ถือค่ะแล้วดูเองเลยนะคะ
จะตกใจไหม
ถ้าตกใจก็กรี๊ดออกมาค่ะ ไปล้างหน้า
สวยมาก
กราบขอบพระคุณค่ะเห็นหน้าคุณแม่แล้วเขาจะถูกใจเราไหมอ่ะเราจะแต่งหน้าให้คุณแม่ถูกใจไหมอ๋อขอบคุณค่ะคุณแม่
<laughs> สวยมาก จริงๆสวยมากเลยเราแต่งหน้ามาก็เยอะนะแต่ว่า
อืม
ค่ะ
พอติดขนตาแล้วเรารู้สึกเราลืมตาไม่ได้
ค่ะแล้วอันนี้ลืมตาได้ไหมคะก็เห็นลืมตาอยู่นะ
ลิปสติกสีสวย
ใช่ไหมภูมิใจผสมสีเองค่ะ limited edition by MadamPam ค่ะ <laughs> ภูมิใจเดี๋ยวให้คุณแม่ไปเปลี่ยนชุดค่ะ คุณแม่มวยนะคะ ตอนนี้เนี่ย happy มาก
แม่มวย
มวย
มวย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 นะคะ ต้องถูกสักอันหนึ่งนะคะ <laughs> เอาเป็นว่าขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะ ที่แบบว่าใช้บริการ MadamPam หนูคิดถึงการแต่งหน้ามากแต่ไม่มีใครจ้างเลยอะค่ะ คุณแม่ ตอนแรกก็งานเยอะๆอยู่แหละ แต่ขึ้นราคาหนีลูกค้าปุ๊บลูกค้าก็เลยหนีหนูกลับ <laughs> ขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะ แล้วว่างๆหนูจะแวะไปสวนทุเรียนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ